ออกกำลังกายนะครับ มันก็ต้องระบมบ้างเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นพี่ต้องสู้หน่อยนะครับ อย่างงอแงเวลาพักก็คือพักให้เต็มที่นะครับเอาลองดูผมจะใช้ดัมเบลเนี่ย3กิโลนะครับทำได้ไหมท่านี้จำได้ไหม20 ครั้งกางออกและหุบเข้า หัวไหล่ลองฝึกดูนะครับ ยืนขากว้างๆเล่นให้ได้ห้ามเอาศอกลง ห้ามขี้โกงทำไปเรื่อยๆ 20 ครั้ง ถ้าไหล่แข็งแรงเล่นท่าไหนก็รอด เล่นอกก็ได้เล่นหลังก็ดี โอเคไหมคว่ำมือถือดัมเบล 10 กิโล ยกกี่ครั้ง 20 ครั้ง เราลองดูลงหายใจเข้า ยกขึ้นหายใจออกนะครับ up right low ยกข้อศอกสูงกว่าข้อมือ ค่อยๆ ไปเล่นช้าๆ ยกขึ้น 2 วิ ลง 4 วิ ช้าๆ รอดไหม รอดไม่รอดเล่น 2 ท่านี้ติดกัน 3 รอบ พักอย่าเกินนาทีหนึ่งโอเคนะ 2 ท่านะ รวมท่าแรกแล้วก็ท่านี้นะครับเล่นท่าต่อไปยกแขนสุดแขนนะครับ น้ำหนัก 10 กิโลเหมือนกัน ยกขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้ายกขึ้นหายใจออก รอดไหม ผมก็ว่าน่าจะรอดอยู่เหมือนกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลองดูนะครับ ตัวตรงๆยืนขากว้าง มันจะใช้ทั้งตัวเลย นอกจากไหล่ก็คือแกนกลางทั้งหมด เห็นไหมหลังเริ่มแอ่นละ ตัวตรงๆเชิดๆไว้ เล่นดูกระจกนิดนึง เอาท่านี้ใหม่นะครับ น้ำหนัก 10 กิโลปั๊ม 2 ครั้งแล้วลงมา ยก 2 ครั้งและลงมา โอเคไหมปั๊ม 2 ครั้งลงมาถึงสะดือแล้วลงมาเลย ลองดูนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ลองดูไม่น่าเกินความสามารถฝึกไว้นะครับ เล่น 20 ปั๊ม 2 นับ 1 ปั๊ม 2 นับ 2 ไปเรื่อยๆนะครับ ยกขึ้นใหม่อีก 20 ครั้งนะครับ ยังยิ้มได้นะครับ มันเบาไปใช่ไหม มันง่ายไปก็บอกผมมาดีกว่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำหนักให้ มันไม่มี 12 นะ มันมี 15 เลยนะครับ ดูจากสีหน้าแล้วไม่น่าจะรอดเล่นท้องดีกว่านะครับ ปรับเบาะให้ต่ำแล้วพับตัวขึ้นมาหายใจออก ลงหายใจเข้าเลเวลที่ 1 ง่ายๆ ก็คือจับหัวไหล่ก่อน เอาศอกเนี่ยมาชิดขาให้ได้ รอดไหมพี่ น่าจะรอดนะผมว่า ถ้าพี่เล่น 20 ได้ 3 เซตแสดงว่าพี่เริ่มแข็งแรงแล้ว แต่ส่วนมากจะได้แค่ 10 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตำแหน่งของเบาะในการปรับ ถ้าพี่ปรับเบาะขนานพื้นมันก็ง่าย ปรับเบาะต่ำลงลึกมันก็ยากเอาลองฝึกดูนะครับ ถ้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยไม่เกินความสามารถ ท่านี้ผมแนะนำให้เล่นบ่อยๆ เล่นวันเว้นวันได้ยิ่งดี เอาไปฝึกเองเป็นการบ้านเพราะมันง่าย โอเคนะ ไม่ต้องให้ผมสอนก็ได้นะครับ เพิ่มความยากตั้งแต่จับหัวไหล่ใช่ไหมคราวนี้จับท้ายทอยไปเลย และกางศอก เพราะฉะนั้นลดจำนวนครั้งลง ให้เหลือ 10 หรือ 15 ก็พอ เพราะว่ามันจะยากขึ้นตำแหน่งในการจับจะมีผลกับการฝึกนิดนึงนะครับ สู้เขานะครับ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะครับทำนั่ง reverse หันหน้าออกเอามือจับเสาไว้แล้วยกขาขึ้นค้างไว้ 1 นาที นิ่งๆนะครับ จับเวลาไปเลยนะครับทำให้ถึงนะ ถ้าไม่ถึงก็ 45 ก็ยังดี ห้ามต่ำกว่า 30 วิทำแบบนี้ให้ได้ 3 รอบนะครับ ยากหรือง่าย <coughs> ผมว่าไม่ยากนะ แต่พี่ต้องฝึกบ่อยๆ เพราะท้องไม่ค่อยแข็งแรง เล่นท้องข้างกันหน่อยนะครับ ศอกซ้ายเข่าขวา โอเคไหม ข้างละ 20 <coughs> หายใจเข้าขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้ารอดเปล่านะครับ ข้างละ 20 โอเคนะศอกกับเท้าจะตรงข้ามกัน เอาข้อศอกเนี่ยบิดทะแยงมุมไปข้างๆเลยหัวเข่าไปเลย ให้ท้องมันบิดไปเลยให้มันเกร็งไปเลยนะครับ ซ้ายเสร็จก็ขวาต่อฝึกไปเรื่อยๆนะครับสองข้างนับเป็น1นะครับ1รอบก็จะมี40 สองข้างก็40 ครั้งลองฝึกดูนะครับท่านี้ก็เป็นท้องล่างเหมือนเดิมนะครับกางขากว้างๆค้างไว้1นาที3เซตรอดไหมหวังว่าจะจำได้นะการบ้านง่ายๆนะครับปรับเบาะไม่ยากถ้าทำไม่ได้ก็ปรับให้ต่ำกว่าระดับพื้นนิดนึงนะครับลองดูเดี๋ยวจะมีเคลื่อนไหวนิดนึงรอดไหมเคลื่อนไหวทำอย่างนี้หุบ <coughs> กางออกหุบกางออกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ20 ครั้ง <coughs> ลองดูไม่น่าเกินความสามารถนะครับถ้าเล่นท้องพวกนี้พยายามพักน้อยๆแล้วก็เล่นต่อกันได้จะดีมาก เล่นแต่ละท่าให้ได้สัก3เซตพักอย่าให้เกิน30วิจะดี ถ้าไม่ไหวก็45-60ก็ได้ แล้วแต่ความแข็งแรงแต่ละคน เพราะฉะนั้นสู้ๆแล้วกันพี่สาว